ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปิดสวิตช์ภูเก็ตแล้วจ้านะครับตอนนี้นะ เอออย่าเรียกว่าปิดสวิตช์เลยนะตอนนี้เรียกว่าปิดสวิตช์กันทุกที่แหละครับตอนนี้ อืม นะ มีที่ไหนที่ไหนก็ปิดสวิตช์กันหมดเงียบกันไปหมด นะครับ อืม low season เขาบอกช่วงนี้ low season นะก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่นะ นะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแต่หน้าฝนนี่ คนจะไปเที่ยวภูทับเบิกแอดมินก็เพิ่งไปภูทับเบิกมา ก็รู้สึกได้ถึงว่า ว่าคนมันน้อยจริงๆนะผู้ชม นะ เออปกตินี่โอ้โหคนจะแน่นช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานี่แหละนะหยุดสี่วันห้าวันที่ผ่านมานี่แหละ เออรู้สึกเหมือนกันโอ้โหทำไมมัน ไม่ค่อยคึกคักเลยวะ นะไปว่าผาซ่อนแก้วนั่นแหละ นะไป ไปประจำนะ จะไปดูทะเลหมอกนะครับโอ้คนก็ ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะอืม นะปกตินี่รถจะติดเป็นแถวยาวนะ เออนะครับคนจะแน่นคนจะเยอะแต่นี่ไม่ค่อยเยอะโล่งๆนะไปก็โล่งๆสะดวกสบายโล่งๆไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม นะครับดูสองร้านข้างทางก็ไม่ค่อยจะมีคนไปนั่งกิน นะกิจการอะไรขายมะขามอะนะที่เขาขายมะขามกันอะสองข้างทางก็ไม่ค่อยจะมีคนซื้อเท่าไหร่ นั่งง้อยๆเงาๆกันเออ นะครับ นี่จากประสบการณ์ตรงไปมาเมื่อหยุดยาวที่แล้ว โอ้โห โรงโรงโรงแรมก็ไม่ค่อยจะมีคน เยอะเท่าไหร่ นะครับ อืมนั่นแหละ นะนี่ขนาดภูทับเบิกนะแล้วภูเก็ตนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ <laughs> นักท่องเที่ยวจีนนี่หายเกลี้ยงก็ไปเที่ยวเวียดนามหมด นะ เออ ท่องเที่ยวฝรั่งก็หนีไปหมดไม่มาเที่ยวเลย หายไปหมด ตอนสมัยลุงตู่อยู่นี่โอ้โหตัวเลขนักท่องเที่ยวนี่เป็นล้าน นะครับตอนนี้หายไป หลายหลายล้านอ่ะ นะ เออ นะฝรั่งฝรั่งก็ไม่ค่อยจะมากันนะเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ นะครับสงสัยจะไม่ชอบอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เออ เขาไปหนีไปเที่ยวเวียดนามหนีไปเที่ยว มาเลกัน นะครับ เวียดนามก็มีทะเลเหมือนกันนะเวียดนามอาหารก็ถูกกว่าโรงแรมก็ถูกกว่าแต่ของภูเก็ตเนี่ยโอ้โห แพงทุกอย่างนะครับอืม นะ ใครจะมาก็ต้องมีตังค์หน่อย นะ นี่นะฮะปิดสวิตช์ภูเก็ตเรียบร้อย นะครับผลไม้ก็ตกต่ำโอ้ย มีแต่แนวมีแต่แนวตกต่ำตกต่ำนะ เออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ